สวัสดีเพื่อนๆชาวร้านขายของชำทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ปี หกห้า แล้วนะครับ ก็มีคู่แข่งต่างๆสำหรับร้านขายของชำครับ ก็มีแบรนด์ใหม่ๆนะครับเข้ามามากมายนะครับ ที่ไม่ใช่ร้านขายของชำธรรมดาที่เป็นคู่แข่งในชุมชนของเราอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีพวกเซเว่นนะครับ ก็ถูกดีโดนใจนะครับ และก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ได้ข่าวมาแว่วๆนะครับว่าเป็นของโลตัสก็จะทำทรงคล้ายๆกับถูกดีและก็โดนใจ ดังนั้นนะครับร้านขายของชำธรรมดาอย่างพวกเราอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมีการปรับตัวให้ดีขึ้นนะแบรนด์ต่างๆพวกนี้นะครับจะเข้ามาในชุมชนของเพื่อนๆอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ของร้านถูกดีนะครับ ที่ขยายได้หลายสาขาแล้วนะครับผมดังนั้นในปี หกห้า นี้เราก็ต้องปรับตัว วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแนวทางในอนาคตนะครับที่เข้ามาในชุมชนของเพื่อนครับผม อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องปรับปรุงร้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็สว่างไสว ให้ดูสินค้าของเราดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับผมทำให้ก็อย่างว่านะครับทำถ้าสว่างไสวและดูสะอาดลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นพื้นฐานเริ่มต้นนะครับ ที่จะปรับปรุงและดูแลให้มันดีขึ้นนะครับ คือความสะอาดและความสว่างไสวในร้านนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ร้านขายของธรรมดาอย่างเราๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีข้อบกพร่องในส่วนของเกี่ยวกับสินค้าที่ไม่ค่อยได้ขาย แล้วก็วางไว้นะครับ แล้วก็มันชอบหมดอายุนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบและเช็คในส่วนของ สินค้าที่ที่ค่อนข้างที่มีอายุในการเก็บค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ควรหมั่นเช็คและตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับสินค้าหมดอายุครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของการดูแลและการให้บริการลูกค้านี่ก็เป็นส่วนสำคัญ ซึ่งเป็นเสน่ห์และปัจจัยหลัก ของร้านขายของชำอย่างเราๆเลยนะครับ ที่เราจะต้องดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ให้บริการและก็พูดจากับลูกค้าให้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ บางครั้งลูกค้านะครับก็จะมีความที่ทำให้เราได้หงุดหงิดบ้างนะครับ แต่เก็บไว้ในใจบริการเป็นอย่างดีนะครับ เชื่อว่าลูกค้าก็ต้องกลับมาซื้อของเราแน่นอนนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ แล้วก็ต่อไปทางร้านนี้ก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นระบบสมาชิกของร้านนะครับ เพื่อให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาใช้งานบริการนั้นเป็นประจำนะครับ ถ้าร้านไหนนั้นทำแบบนี้อยู่แล้วก็โอเคครับผม แต่ทางร้านนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ในส่วนของระบบสมาชิก ถ้าเกิดในอนาคตมีคู่แข่งเข้ามาเริ่มเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ต่างๆ ที่พูดไว้ข้างต้นเนี่ย เราก็จะมีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงระบบตัวนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นกลับมาซื้อซ้ำได้บ่อยๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้ระบบสมาชิกครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นวิธีการสร้างยอดขายอีกแบบหนึ่งนะคือ ที่เราร้านขายของชำไม่ชอบไม่ชอบที่จะทำกันนะครับ ก็คือการจัดโปรโมชั่นต่างๆนะครับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับก็สามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้านเราได้เช่นเดียวกันนะครับกำไรมันจะน้อยลงนะครับผมมันเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ร้านขายของชำธรรมดาจะไม่สามารถสู้ร้านแบรนด์ต่างๆนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีการบังคับโปรโมชั่นและสินค้าในร้านพวกนั้นนะครับ ก็จะมีราคา ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับ ดังนั้นเราจะมาสู้ทางด้านราคาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีลูกเล่นในการจัดโปรโมชั่น อาจจะบวกของแถม บวกในสิ่งที่ทางเซลล์ต่างๆได้แถมมาให้ อย่างเช่นของ Unilever อย่างนี้ ก็จะมีพวกกระมังนะครับ แถมมาให้หรือตะกร้าอะไรต่างๆนะครับ เราอาจจะจับตัวนั้นนะครับมาเป็นแพ็คคู่สินค้า Unilever ซื้อนี่แถมนี่ หรือจับสินค้าตัวนี้มาบวกกันนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของร้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำในส่วนของการจัดโปรโมชั่นเข้าไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าได้เข้ามาซื้อสินค้าเราเป็นประจำนั่นเองนะครับผมครับตอนนี้ที่ผมคิดออกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คู่แข่งของเราไม่ใช่ร้านขายของชำธรรมดานะครับ ก็จะเป็นร้านแบรนด์ต่างๆ ที่ผมพูดไว้ข้างต้นนี้นะครับผมซึ่งเป็นร้านค้าที่มีระบบการจัดการที่ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพในการขาย แล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะครับ ร้านค้าขายของชำธรรมดาแบบเราๆนี้ ต้องมีการปรับตัวและมีการพัฒนาเพื่อต่อสู้กับแบรนด์ต่างๆ ให้ได้นะครับผมซึ่งปีหกห้านี้หนักมากๆนะครับ โดยเฉพาะมีแบรนด์น้องใหม่ของโลตัสนะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนนะครับมีวิธีการปรับปรุงร้านค้าให้ดีขึ้นนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปเกี่ยวกับร้านขายของชำนะครับผม ก็วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม